สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับมีดหมอรุ่นนี้เลยนะครับ รุ่นพัดนพเก้านะครับ ก็จะเป็นด้ามงาฝักงานะครับ แหมเงินนะครับ แล้วก็ใบเป็นใบทองเหลืองนะครับ นี่ฉลองอายุวัฒนมงคลหนึ่งร้อยปีนะครับ เป็นกล่องผ้าไหมแบบนี้เลยนะครับ สวยงามหรูมากนะครับจำนวนการจัดสร้างเนี่ยน้อยมากนะครับ แล้วก็ รุ่นนี้จะมีชิปสแกนนะครับ มวลสารรวมทั้งใบแล้วก็ทั้งกลั่นมีดเนี่ยนะครับ สองร้อยกว่าชนิดด้วยกันนะครับสำหรับมวลสารนะครับ นี่ครับ แล้วก็ลายแกะก็ โอ้โหนะ สวยงามมากเลยนะครับสำหรับลายแกะ ทุกวันนี้ไม่ค่อยพบเจอแล้วนะครับ แล้วก็มีรุ่นใหญ่นะครับ เก็บไปเยอะนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เก็บไปเมื่อก่อนผมเคยขายไปประมาณ สองสาม เล่มนะครับ สองสาม เล่มนะครับ รุ่นนี้ หาค่อนข้างยากนะครับ และงานแกะโคตรเนียบนะฮะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องทำเก๊เลยนะครับ ไม่มีแน่นอน นะฮะ นี่ ใบทองเหลืองมวลสารนะครับ อักขระก็ตอกเป็นนะโมพุทธายะ นะมะพะทะมะอะอุนะครับ แล้วก็ตอกเป็น พระราชมงคลวชราจารย์ หลวงปู่พัดนะครับ โค้ดที่ใช้ก็จะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับ นี่ สวยงาม เลขโค้ดและ number นะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นเลขสี่ตัวเดียวนะครับ มีต่อเป็นพัดนพเก้านะครับ เป็นด้ามงานะครับ เป็นด้ามงา นะครับ ฝักงา ต่อเป็นมิ หัวใจยอดศิลป์นะครับ เป็นงานเลเซอร์ แล้วก็ ลงสีแดงไว้นะครับ สวยงาม งาก็เป็นลายงาที่ค่อนข้างสวย นะฮะ ใครที่ชื่นชอบนะครับ สำหรับเล่มนี้เป็นของ rare item ที่หายากนะครับ สุดเข้มขลัง แล้วก็เป็นงานพุทธศิลป์ด้วยนะครับ สำหรับเล่มนี้เปิดแบ่งพี่ๆนะครับ เป็นราคาเปิดไว้นะครับ เปิดไว้ ห้าหมื่น บาท นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็สามารถแอดไลน์มาได้เลย แล้วก็ทักข้อความมาสอบถามได้นะครับ ก็จะมี บริการนะครับ จองได้นะครับ แล้วก็ผ่อนได้นะครับ สำหรับของราคาค่อนข้างแรงแบบนี้นะครับ ก็คือว่าเอาไว้ประดับบารมีนะครับ แล้วเอาไปใช้พุทธคุณนะครับ เป็นของ rare item ที่อนาคตผมเชื่อว่า หนึ่งแสน บาทก็หาไม่ได้ นะฮะ สวยงามครับ เลขสี่ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมก็แอดไลน์มานะครับ นี่ สวยจริงๆครับ ขอบคุณครับ